สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ ในช่วงรอบบ่ายวันอาทิตย์นะครับ ก็มีคลิปเพิ่มเติมมานะครับ ก็ล่าสุดนะครับเช็คในส่วนของสภาพอากาศในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ก็ภาพรวมประเทศไทยเริ่มที่จะมีกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นเกือบทุกภาคนะครับ ก็เท่าที่ดูในส่วนของแนวโน้มของกลุ่มฝนนะครับ ถ้าดูในช่วงนี้นะครับ ดูจากเรดาร์ก็จะมีหลายพื้นที่ที่ฝนกำลัง ถล่มหนักอยู่ในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ เดี๋ยวไปไล่ดูนะครับท่านผู้ชมก็เป็นอัปเดตข้อมูลนะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลฝนสดในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ แถวตอนบนของประเทศไทยนะครับ แถวภาคเหนือนะครับ ก็ตรวจเจอกลุ่มฝนอยู่แถวเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่หลายพื้นที่นะครับ แล้วก็แม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับ รวมทั้งเชียงรายนะครับพะเยาน่านนะครับ เป็นกระจายเป็นหย่อมๆนะครับ ก็มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ เดี๋ยวจะพาไปเช็คในส่วนของข้อมูลจากทางเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ที่ มีลักษณะของ การกระจายตัวของฝนระดับอำเภอนะครับ ลำปางนะครับมีฝนนะครับน่านแพร่อุตรดิตถ์นะครับ พวกนี้บางส่วนนะครับ บางส่วนมีฝนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเช็คว่าเป็นส่วนไหนก็คือเป็นพื้นที่ไหนนะครับ นี่คือในส่วนของภาคเหนือนะครับ ในรอบบ่ายถึงค่ำนี้การกระจายตัวของฝนก็เริ่มที่จะกลับมาอีกครั้งนะครับ วันอาทิตย์นะครับ เช่นเดียวกันกับภาคอีสานนะครับ มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ ถ้าดูจากเรดาร์ตรงนี้ก็จะเห็นว่า มีกลุ่มฝนแถวหนองคายบางส่วนนะครับ แถวบึงกาฬบางส่วน แถวหนองคายบึงกาฬ อุดรธานีนะครับ หนองบัวลำพู สกลนครนะครับ นครพนม ขอนแก่นบางส่วนนะครับ มีกลุ่มฝนรวมทั้งชัยภูมินะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับ ฝนเริ่มที่จะ เพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของโคราชนะครับ นครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ศรีสะเกษสุรินทร์บางส่วนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเช็คเป็นรายอำเภอนะครับท่านผู้ชม ภาพรวมของฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ ฝนเริ่มที่จะกลับมาตกมากขึ้นอีกครั้งนะครับ ตามที่ได้คาดการไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกก็ กลุ่มฝนอยู่แถวระยองนะครับ ระยองสระแก้ว แล้วก็ชลบุรีฉะเชิงเทราบางส่วนนะครับ แนวโน้มเคลื่อนตัวด้านตะวันตกนะครับ แล้วก็เพชรบุรีนะครับมีฝนนะครับ ในส่วนภาคกลางก็มีการกระจายตัวเป็นหย่อมๆในหลายพื้นที่นะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ รวมทั้งภาคใต้นะครับ แถวระนองพังงากระบี่ภูเก็ต ก็มีการกระจายตัวของกลุ่มฝนนะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ ตรังสตูลนะครับ นราธิวาสนะครับ มีกลุ่มฝนตกต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าในช่วงบ่ายถึงค่ำ หลายพื้นที่มีฝนนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับในส่วนของข้อมูลจากเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะท่านผู้ชม ก็จะได้เห็นในส่วนของแต่ละอำเภอนะครับซึ่งถ้าดูจากกลุ่มก้อนเมฆนะครับก็จะเห็นว่ามีเมฆฝนปกคลุมในหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้นะครับ ภาพรวมนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำฝนตกเยอะนะครับฝนถล่มหนักหลายพื้นที่เดี๋ยวพาไปเช็ค ในส่วนของข้อมูล จากเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับท่านผู้ชมก็เป็นเรดาร์ระดับอำเภอนะครับเดี๋ยวมาเช็คนะครับ ก็ภาคเหนือนะครับ ฝนตกที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เป็นตกบางส่วนนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ตกทั้งอำเภอนะครับ อำเภอเชียงดาวนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับบางส่วนนะครับ อำเภอเมืองเชียงรายบางส่วนนะครับอำเภอแม่จันเชียงรายบางส่วนนะครับฝนตกนะครับ เชียงดาวเชียงใหม่แล้วก็แถวสะเมิงนะครับเชียงใหม่ฝนตกหนักบางส่วนนะครับ แม่แจ่มเชียงใหม่นะครับกัลยาณิวัฒนาเชียงใหม่ฝนตกนะครับแม่ริมบางส่วนนะครับแล้วก็อำเภอเชียงดาวบางส่วน ส่วนล่างก็แถวอำเภอฮอดบางส่วนนะครับอำเภอดอยเต่า อำเภออมก๋อยนะครับบางส่วนครับไม่ได้ตกทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับวังเหนือลำปางนะครับรอยต่อของเมืองพะเยาแม่ใจแล้วก็วังเหนือเนี่ยสามอำเภอนี้ฝนตกนะครับ เมืองปานลำปางนะครับมีฝนบางส่วนนะครับห้างฉัตรลำปางมีฝนบางส่วนนะครับรวมทั้ง อำเภอปงจังหวัดพะเยามีฝนบางส่วนนะครับ อำเภอเวียงสาน่านนะครับอำเภอท่าปลาอุตรดิตถ์ อำเภอน้ำปาดนะครับ อำเภอทองแสนขันอุตรดิตถ์นะครับฝนตกบางส่วนนะครับนี่คือภาพรวมของกลุ่มฝนในภาคเหนือในช่วงบ่ายถึงค่ำนะท่านผู้ชมลักษณะฝนค่อนข้างจะกระจายตัวแล้วก็ ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนะครับก็คือวนอยู่แถวนี้นะเพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะของการตกแช่ค่อนข้างจะนานนะครับแล้วก็ช่วงนี้ 2-3 วันที่ผ่านมาอากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังลมกระโชกแรงนะครับเนื่องจากว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงลักษณะของอุณหภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับท่านผู้ชมมานะครับฝนถล่มหนักหลายพื้นที่นะครับเฝ้าระวังด่วนนะครับสีแดงนะครับสีแดงจัดเลยนะครับดูทิศทางของฝนนะครับท่านผู้ชมก็เคลื่อนตัวจากใต้ขึ้นบนนะครับจากใต้ขึ้นบนแล้วก็ลักษณะสีแดงก็จะเป็นลมแรงนะครับเฝ้าระวังนะครับจังหวัด เหล่านี้นะครับได้แก่นะครับโซนนี้ไล่ไปตั้งแต่ แถวข้างเหนือต่อเนื่องกับอีสานนะครับเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับเมืองเพชรบูรณ์ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยบางส่วนนะครับอำเภอภูเรือเลยบางส่วน อำเภอวังสะพุงบางส่วนนะครับน้ำหนาวเพชรบูรณ์บางส่วนนะครับ ชัยคอนสารชัยภูมิบางส่วนฝนตกหนักนะครับ เกษตรสมบูรณ์นะครับฝนตกหนักนะครับ ภูเขียวบางส่วนฝนตกหนักนะครับหนองบัวแดงชัยภูมิหนองบัวระเวชัยภูมินะครับฝนตกหนักนะครับ แล้วก็เนินสง่าชัยภูมินะครับแก้งคร้อชัยภูมิฝนตกหนักนะครับชุมแพขอนแก่นบางส่วนนะครับหนองเรือขอนแก่นบางส่วน นะครับ เวียงเก่านะครับ อำเภออุบลรัตน์บางส่วนนะครับบ้านฝางบางส่วนนะครับฝนตกหนักนะครับพลขอนแก่นนะบางส่วนมีฝนนะครับในช่วงเวลานี้ รวมทั้งโซนนี้ก็จะมีแถวนี้นะครับ พลพิสัยหนองคายนะครับหนองคายปากคาดบึงกาฬพลพิสัยรัตนวาปีหนองคาย พลพิสัยหนองคายฝนตกหนักนะครับณเวลาบ่ายถึงค่ำนี้นะครับเฝ้าไร่หนองคายนะครับฝนตกหนัก โซ่พิสัยบึงกาฬฝนถล่มหนักนะครับปากคาดนะครับฝนหนักรวมทั้งอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับฝนกำลังตกหนักนะครับ บ้านม่วงสกลนครบางส่วนนะฝนหนักวาริชภูมิสกลนครฝนตกหนักนะครับพรรณานิคม อำเภอกุสุมานสกลนครฝนตกหนักนะครับเมืองสกลนคร นาแกนครพนมฝนตกหนักนะครับอำเภอดงหลวงมุกดาหารคำชะอีมุกดาหารฝนตกหนักอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ แล้วก็ที่สำคัญโซนโคราชด้านล่างนะครับอีสานล่างฝนตกหนักนะครับบ้านเลื่อมนะครับนครราชสีมานะครับคงนครราชสีมาแล้วก็โซนนี้สีคิ้วฝนตกหนักนะครับสีคิ้ว อำเภอปากช่องอำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสออำเภอเมือง อำเภอปักธงชัยอำเภอโชคชัยอำเภอหนองบุญมากอำเภอจักราช อำเภอคอนบุรีอำเภอเสริงสางนะครับแถวนี้ตกหนักนะครับท่านผู้ชมตกหนักกำลังตกหนักในช่วงนี้นะครับ ก็โคราชด้านล่างนะครับฝนตกหนักนะครับสีแดงทั้งลมทั้งฝนนะครับก็ระวังนะครับ นางรองบุรีรัมย์นะครับ ประคำบุรีรัมย์ละหารทรายบุรีรัมย์เฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์นะฝนกำลังตกหนักนะครับประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับบ้านกรวดนะครับนี่คือในส่วนของภาพรวมกลุ่มฝนที่กำลังตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับก็เฝ้าระวังนะครับในส่วนของภาคอีสานนะครับฝนกำลังตกหนักหลายพื้นที่นะครับ ภาคกลางก็เช่นกันนะครับมีฝนเป็นหย่อมๆอยู่แถวห้วยคดอุทัยธานีทองผาภูมิบางส่วนไซโยกกาญจนบุรีบางส่วนนะครับหนองปลือกาญจนบุรีเลาขวัญกาญจนบุรีบางส่วนนะครับ แถวกำแพงแสนนครปฐมบางส่วนนะครับแถวเมืองราชบุรีแถวปากท่อราชบุรีอัมพวาสมุทรสงครามบางส่วนนะครับ อำเภอเมืองเพชรบุรีบางส่วนนี่ฝนตกหนักนะครับ โซนท่าตะเกียบฉะเชิงเทราบางส่วนนะครับก็มีกลุ่มฝนตกหนักนะครับ ไปดูภาคตะวันออกนะครับตะวันออกก็หนักนะครับหนัก บ้านค่ายระยองวังจันทร์ระยองนะครับหนองใหญ่ชลบุรีบ่อทองชลบุรีท่าตะเกียบฉะเชิงเทรานะครับ เขาชะเมานะครับฝนตกหนักนะครับรอยต่อระหว่างระยองกับชลบุรีนะครับฝนตกหนักหลายจุดนะครับ รวมทั้งท่ายางเพชรบุรีนะครับ หัวหินประจวบคีรีขันธ์ปราณบุรีนะครับฝนหนักนะครับท่านผู้ชมเมืองราชบุรี ปากท่อราชบุรีนะครับ ในส่วนของภาคใต้ก็ บ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีนะครับพนมสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารสุราษฎร์เวียงสะนะครับกลุ่มฝนกำลังตกหนักนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ อำเภอบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีถ้ำพนรานครศรีธรรมราช ช้างกลางนครศรีธรรมราชฝนตกหนักนะครับทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับทุ่งสง แล้วก็อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับหลายพื้นที่ฝนตกหนักนะครับยะหายะลา รามันยะราทานโตยะลานะครับฝนกำลังตกหนักนะครับต่อเนื่องนะครับจะนะสงขลานะครับฝนกำลังตกหนักนะครับ อำเภอเทพาสงขลาอำเภอสายบุรีปัตตานีนะครับฝนกำลังตกหนักก็เป็นภาพรวมของฝนนะครับ ควนโดนสตูลนะครับนี่คือในส่วนของ กลุ่มฝนที่กำลังตกต่อเนื่องนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับทั้งลมทั้งฝนนะครับเฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะสีแดงก็คือ เป็นพื้นที่ที่มีลมค่อนข้างจะแรงนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจาก ทางกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ